โอเคครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ sand นะครับ ก่อนอื่นให้เราหากล่องนะครับ แล้วถ้าเราหากล่องเจอเราก็ จะมีโอกาส drop กระดูกแบบนี้นะครับ จะมี2วิธีการหาจากกล่องหรือว่าจะซื้อในนี้นะครับ นี่ครับ พอได้มาให้เรา เป็นสแตนเลสนะครับ เป็นตัวเปล่า และให้กดใช้นะครับ โอเคครับ แค่นี้เราก็จะได้มาแล้วครับ คลิปในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ นี่ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ